แกแกดูยายนั่นดิ แถวนี้มีชิสุกับไฮยีน่าด้วยเหรอ ลายจุดเห็นชัดเชียว
แอปมันสแกนไม่ได้นะคะ สงสัยระบบจะล่ม
จะมาหลอกกินฟรีละสิ
เห็นแต่งตัวดีๆแบบนี้เชื่อไม่ได้เลยเนาะพวกสิบแปดมงกุฎ
นี่คุณ
CVM Film
อ้าว วันนี้กินอะไรดีจ๊ะ
ฉันเอาเหมือนเดิม
ฉันก็เหมือนกัน เร็วๆด้วยนะ ฉันหิวแล้วว่ะ
จ้า
หอมเนาะ
เออแกจำป้าจุ๋มที่อยู่ฝ่ายบัญชีได้ปะ
อืมจำได้ที่ขี้บ่นแล้วก็ชอบทารองพื้นผิดเบอร์มาเหรอแกทำไมอ่ะแกจะเมาเรื่องอะไร
คือนางอะไปกู้เงินเจ๊ติ๋มที่ตลาด แล้วก็ชอบมาทำอวดรวยที่โรงงาน แต่ที่จริงก็ไปกู้มานี่เอง
หืมถึงว่าล่ะนางชอบแต่งตัวอู้ฟู่
เออ แล้วแกรู้เรื่องอีออม
เอานี่เข้าได้แล้ว
เออ นี่เอวา แกขายข้าวทุกวัน น่าจะได้ยินเรื่องชาวบ้านมาเยอะ มามามา มาเมาด้วยกันก่อนสิ
ฉันไม่มีเวลาไปยุ่งเรื่องชาวบ้านแบบพวกแกหรอก ฉันต้องรีบไปทำออเดอร์ต่อ
อันนี้ของฉัน
เอากะเพราไก่ไข่ดาวจานหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ กินเผ็ดไหมจ๊ะ
ไม่เผ็ดจ้ะ
แกแก ดูยายนั่นดิ แต่งตัวมากินอาหารตามสั่ง อย่างกับไปภัตตาคารหรู
ตลกอ่ะ คงเป็นพวก wannabe อยากเป็นไฮโซ แต่มีเงินซื้อแค่ของก๊อปงาน mirror
นั่นนั่นแกล้งทำเป็นหูทวนลมไปอีก
คนอะไรมันนามันโหนก
แม่ค้า แถวนี้มีชิสุกับไฮยีน่าด้วยเหรอ ลายจุดเห็นชัดเชียว
แม่คะเก็บเงินหน่อยจ้า
สองจานก็เก้าสิบบาทจ้ะ
นี่จ้ะ แต่ขอนั่งก่อนนะ อิ่มอะเดินไม่ไหว
พูดถึงเดินไม่ไหว แกเห็นลุงต่องปะ
เออ ทำไมอะ
เมื่อก่อนอ้วนเป็นร้อยโลเลยนะ ทำไมถึงผอมลงเป็นสิบสิบโลได้ขนาดนั้น
อืม แต่ก็ได้ยินมาอยู่นะ ว่านางอะไปตัดกระเพาะมา
ก็นึกว่าคุมอาหาร ที่แท้ก็ให้หมอช่วยนี่เอง
วันนี้ไม่ไปไหนกันเหรอ
อ๋อ พอดีมีกะบ่าย เขาก็เลยให้เบรกยาวสองชั่วโมงอะแล้วก็ไปลงโอทีตอนเย็นแทน ถึงได้มีเวลามานั่งเมาเรื่องชาวบ้านนี่แหละ
หวังว่าจะไม่ว่ากันนะ
แม่ค้าคิดเงินด้วยค่ะ
จ้า แป๊บนึงนะ ทั้งหมดห้าสิบบาทจ้ะ
เออฉันขอโอนจ่ายได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ คิว อาร์ code สแกนแล้วขอถ่ายสลิปด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ล่ะ
อะไรไม่ได้เหรอจ๊ะ
แอปมันสแกนไม่ได้นะคะ สงสัยระบบจะล่ม เออ หรือว่าเป็นเพราะเน็ตแม่ค้าหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่นะจ๊ะ เมื่อกี้นี้ฉันยังเล่นได้อยู่เลย
แต่ทำไมของฉันมัน
โอ้ย คุณผู้ดีค่ะ อย่าบอกนะคะว่าโทรศัพท์โดนตัดเน็ตเพราะเอาเงินไปซื้อของแพงๆหมด
มันสแกนไม่ได้จริงๆนะคะ นี่ค่ะ
ว้าแกอย่าไปเชื่อนะ นี่มันมุกเดิมๆของพวกมิจฉาชีพ แหม จะมาหลอกกินฟรีละสิ
เห็นแต่งตัวดีๆแบบนี้ เชื่อไม่ได้เลยเนาะ พวกสิบแปดมงกุฎ
นี่คุณ
คุณไม่มีเงินสดติดตัวบ้างหรอคะ
เออฉันไม่ได้พกเงินสดนะคะ
นั่นไง ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างนะ มาใช้มุกไม่พกเงินสดอีกแล้ว
นี่ไงคะ ธนาคารส่งข้อความมาว่าไม่สามารถทำธุรกรรมได้
ลมจริงๆด้วยนี่นา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณแค่เอามาจ่ายก็ได้จ้ะ
ไม่ได้นะ แล้วถ้ายายนี่หนีล่ะ แกจะทำยังไง
เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวฉันให้เลขาของฉันมาจ่ายให้
โอ้ย มันมีเลขาด้วย มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันพัฒนาเนาะ
ไหนล่ะคะ ไหนล่ะคะ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย
ฮัลโหลคุณวัน พอดีฉันมีเรื่องนิดหน่อย ใช่ค่ะ ฉันฝากส่งคนมาช่วยทีนะคะ
อุ๊ย นั่นนั่นนั่นมันเรียกพวกมารับแล้ว แกคอยดูนะเยวา ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ขับมาเมื่อไหร่ มันก็จะวิ่งไปซ้อนท้าย แล้วก็หายไปกับสายลมชัวร์
มาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ ขอโทษทีนะครับที่มาช้า
เอ้าหัวหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้ามาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
พอดีคุณวันเขาฝากเอาเงินมาให้ลูกสาวของท่านประธานน่ะ
ลูกสาวท่านประธาน
มาจากคุณวันใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ คุณลูกหมูใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันเอง
ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้เจอกับลูกสาวของท่านประธาน
ฮะ
ฮะ
ลูกสาวท่านประธาน
ลูกสาวท่านประธานสสรุปว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพหรอกแก
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่มิจฉาชีพ ทีนี้เชื่อได้หรือยัง
เชื่อเชื่อแล้วครับ
เชื่อแล้วค่ะ พวกเราต้องขอโทษคุณลูกหมูด้วยนะคะ ที่พวกเราเข้าใจผิด
คือคือพวกเราเป็นห่วงนะครับว่าแม่ค้าจะโดนโกง
อะไรเหรอ มีเรื่องอะไรกัน
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
พวกเราแค่เข้าใจผิดนะครับ
คือว่าคุณคนนี้เขาจ่ายเงินฉันไม่ได้ เพราะแอปธนาคารล่ม ฝนกับไอซ์เขาไม่เชื่อ ก็เลยปรักปรำคุณเขาว่าเป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ นี่พวกเธอกล้าไปว่าคุณลูกหมูเขาแบบนั้นได้ยังไง
ก็พวกเราไม่รู้นี่ครับขอโทษด้วยนะครับคุณลูกหมู
พวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะ ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ
ฉันจะรับคำขอโทษไว้ก็ได้ค่ะ แต่พวกคุณต้องระวังคำพูดให้มากขึ้นด้วย เลิกซะนะคะ นิสัยที่ชอบนินทาคนอื่น เพราะมันจะทำให้ชีวิตพวกคุณแย่ลง
พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ พวกเราสัญญา
แต่ฉันจะออกใบเตือนให้พวกเธอ เพื่อให้พวกเธอปรับปรุงตัว และไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
ค่ะหัวหน้า
พวกเราเข้าใจแล้วครับ
ไอ้ปากเราพาซวยแท้ๆเลย
นั่นสิฉันน่าจะคิดก่อนพูดโดนใบเตือนเลย
เฮ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ